เวลาสี่ทุ่มตรง ธันวายืนอยู่หน้าป้ายสนิมเขรอะที่เขียนว่า นิคมอุตสาหกรรมกลางเก่า ลมเย็นพัดแรงกว่าที่คิด ทั้งๆที่เป็นฤดูร้อน รอบข้างเงียบราวกับไม่มีใครอยู่ในรัศมีหลายกิโลเมตร แสงไฟถนนกระพริบเป็นช่วงๆ เหมือนจะดับได้ทุกเมื่อ เสียงสุนัขเห่าหอนดังแว่วๆจากไกลออกไป เขาเปิดแผนที่ในโทรศัพท์อีกครั้ง ลูกศรนำทางไปยังโกดังหมายเลขหก ทางเดินเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรกและเศษเหล็กที่ถูกทิ้งไว้จนขึ้นสนิม ธันวาก้าวไปข้างหน้าอย่างลังเล เสียงรองเท้าหนังขูดกับพื้นคอนกรีตดังกรอบแครบ เขาพยายามเรียกสติ แค่โกดังเก่าๆ ไม่มีอะไรน่ากลัว เขาคิด แต่ยิ่งเดินใกล้ยิ่งรู้สึกเหมือนมีสายตาบางคู่จับจ้องจากความมืด เงาสะท้อนจากกระจกแตกในพื้น ดูคล้ายมีคนยืนอยู่ข้างหลัง เขาหันกลับทันที ไม่มีใคร โกดังหมายเลขหกตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ประตูเหล็กบานใหญ่ถูกเปิดแง้มไว้ มีแสงส้มอ่อนๆรั่วออกมา เสียงหญิงแก่ดังมาจากข้างใน เข้ามาสิ อย่ายืนอยู่ข้างนอก ธันวาเดินเข้าไปช้าๆ ภายในโกดังมีเพียงหลอดไฟสีเหลืองเก่าที่แกว่งไปมาเพราะแรงลม กลิ่นอับผสมกลิ่นน้ำมันและเหล็กเก่าๆจนแสบจมูก หญิงแก่คนหนึ่งนั่งอยู่หลังโต๊ะไม้ ผมขาวยุ่งเหยิงสวมแว่นหนา เธอสวมเสื้อกันหนาวแม้จะอากาศร้อน และพูดด้วยเสียงแหบต่ำ มาสมัครงานใช่ไหม ครับ ผมธันวา เห็นประกาศที่ป้ายรถเมล์หญิงแก่พยักหน้าอย่างไม่แปลกใจ เหมือนเธอรู้มาก่อนแล้วว่าเขาจะมา หน้าที่ของเธอง่ายมาก แค่เฝ้าของในนี้ตั้งแต่ห้าทุ่มถึงหกโมงเช้า ของอะไรครับ หญิงแก่เงียบไปพักหนึ่งก่อนตอบเบาๆ ไม่ใช่ธุระของเธอ แค่ห้ามเข้าไปยุ่งห้องท้ายสุดเท่านั้น จำไว้ให้ดี เธอวางกุญแจเหล็กดอกหนึ่งลงบนโต๊ะ ประตูหน้าโกดัง ธันวารับมาอย่างงงๆ มีใครอยู่เวรด้วยไหมครับ ไม่มี เธอคนเดียว เธอยิ้มบางๆ ยิ้มแบบที่คนทั่วไปไม่ทำกัน ธันวารู้สึกหนาววาบขึ้นทั้งที่เหงื่อซึมทั่วตัว เขาเหลือบมองรอบโกดัง เห็นลังไม้เรียงรายสูงจรดเพดาน มีหมายเลขซีดๆเขียนด้วยชอล์ก เสียงคล้ายของหนักกระทบกันเบาๆดังมาจากด้านในสุด มีใครอยู่ข้างในหรอครับ เขาถาม หญิงแก่ไม่ตอบ แต่พูดขึ้นอีกว่า ห้ามเปิดห้องท้ายสุด ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร ได้ยินไหม น้ำเสียงนั้นเด็ดขาดและเย็นเยียบจนธันวาเผลอพยักหน้าอย่างรวดเร็ว เธอลุกขึ้นช้าๆ เดินผ่านเข้าไปพร้อมกระเป๋าผ้าเก่าใบหนึ่ง ก่อนออกประตูเธอพูดโดยไม่หันกลับมา ถ้าได้ยินเสียงอะไร อย่าเข้าไปดู แค่ทำเหมือนไม่ได้ยินก็พอ ประตูเหล็กปิดลงอย่างแรง ปัง เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วโกดังร้าง ธันวายืนอยู่คนเดียวท่ามกลางความเงียบและแสงไฟที่แกว่งเบาๆ เขาหัวเราะแห้งๆเพื่อกลบความกลัว เฝ้าของเฉยๆเอง จะไปกลัวอะไรนักหนา แต่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เสียงนั้นก็ดังขึ้นจากส่วนลึกสุดของโกดัง เสียงโลหะขูดกับพื้น แกรก แกรก แล้วตามด้วยเสียงเหมือนใครบางคนลากโซ่ ธันวาเงยหน้ามองไปทางห้องท้ายสุดที่หญิงแก่ห้ามไว้ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ หรือว่ามีใครอยู่ในนั้นจริงๆ หลอดไฟบนหัวเริ่มกระพริบถี่ขึ้น เงาของเขาบนพื้นดูเหมือนจะขยับก่อนตัวเขาไปครึ่งวินาที